สวัสดีค่ะ คลินิกหมอคลังเมืองเพชรขอนำเสนอ การนับเวลาเพื่อคำนวณเบี้ยเลี้ยงค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการชั่วคราวในราชอาณาจักร มีวิธีการนับอย่างไร เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ การเบิกเบี้ยเลี้ยงค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ อยู่ภายใต้พระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ซึ่งปัจจุบันแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ เก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ฉบับล่าสุดคือฉบับที่ สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิทธิผู้เดินทางจะได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการหรือวันที่ออกจากราชการแล้วแต่กรณี โดยผู้มีอำนาจอนุมัติการเดินทางได้อนุมัติระยะเวลาในการเดินทางไปราชการตามความจำเป็นและเหมาะสม หากผู้เดินทางไปราชการมีความจำเป็นต้องออกเดินทางล่วงหน้า หรือไม่สามารถเดินทางกลับเมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติราชการเพราะมีเหตุส่วนตัว เช่น ลากิจหรือลาพักผ่อน จะต้องได้รับอนุมัติระยะเวลาดังกล่าวจากผู้มีอำนาจอนุมัติการเดินทางด้วย จึงจะมีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ การนับเวลาเดินทางไปราชการเพื่อคำนวณเบี้ยเลี้ยงเดินทาง ให้เริ่มนับตั้งแต่เวลาออกจากสถานที่อยู่หรือสถานที่ปฏิบัติราชการตามปกติ จนกลับถึงสถานที่อยู่หรือสถานที่ปฏิบัติราชการตามปกติ แล้วแต่กรณี เวลาเดินทางไปราชการในกรณีที่มีการพักแรม ให้นับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เศษที่เกิน สิบสอง ชั่วโมงให้ถือเป็นหนึ่งวัน เวลาเดินทางไปราชการในกรณีที่ไม่ได้มีการพักแรม เศษที่เกิน สิบสอง ชั่วโมงให้ถือเป็นหนึ่งวัน หากนับได้ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงแต่เกิน หก ชั่วโมงขึ้นไปให้ถือเป็นครึ่งวัน กรณีเดินทางล่วงหน้าเนื่องจากลากิจหรือลาพักผ่อนก่อนปฏิบัติราชการ ให้นับเวลาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติราชการเป็นต้นไป กรณีไม่เดินทางกลับเนื่องจากลากิจหรือลาพักผ่อนหลังจากเสร็จสิ้นการปฏิบัติราชการ ให้นับเวลาถึงสิ้นสุดเวลาการปฏิบัติราชการ ตัวอย่างกรณีพักแรม เดินทางออกจากบ้านพักจังหวัดเพชรบุรีไปราชการที่กรุงเทพมหานคร โดยขออนุมัติเดินทางไปราชการในวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกา เริ่มปฏิบัติราชการในวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกา จนถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และเดินทางกลับถึงบ้านพักวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกา กรณีนี้นับเวลาเดินทางไปราชการได้ทั้งหมดกี่วัน จากโจทย์ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่สามารถนำมาคำนวณเบี้ยเลี้ยงได้ เนื่องจากขออนุมัติเดินทางล่วงหน้าด้วยเหตุส่วนตัว จึงให้นับเวลาเดินทางไปราชการเพื่อคำนวณเบี้ยเลี้ยงตั้งแต่เริ่มปฏิบัติราชการในวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกา ไปจนกลับถึงบ้านพักในวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกา มีวิธีการนับดังนี้ เริ่มปฏิบัติราชการในวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกา จนถึงวันอังคาร เก้านาฬิกา นับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง วัน วันอังคาร เก้านาฬิกา จนถึงวันพุธ เก้านาฬิกาเท่ากับ หนึ่ง วัน วันพุธ เก้านาฬิกา จนถึงวันพฤหัส เก้านาฬิกาเท่ากับ หนึ่ง วัน วันพฤหัส เก้านาฬิกา จนถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาเท่ากับ หนึ่ง วัน ปฏิบัติราชการเสร็จสิ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วเดินทางกลับถึงบ้านพักเวลา ยี่สิบนาฬิกา นับได้ สิบเอ็ด ชั่วโมง สรุปแล้วกรณีนี้นับเบี้ยเลี้ยงได้ สี่ วัน สิบเอ็ด ชั่วโมง จึงสามารถเบิกเบี้ยเลี้ยงได้เพียง สี่ วัน ตัวอย่างกรณีไม่พักแรม เดินทางออกจากบ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีไปราชการที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี โดยขออนุมัติเดินทางไปราชการในวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกา เดินทางกลับถึงบ้านพักเวลา สิบแปดนาฬิกา กรณีนี้นับเวลาเดินทางไปราชการได้ทั้งหมดกี่วัน จากโจทย์เป็นการไปราชการแบบไปกลับภายในวัน มีวิธีการนับดังนี้ ให้นับตั้งแต่ออกจากบ้านพักเวลา แปดนาฬิกา จนกลับถึงบ้านพักเวลา สิบแปดนาฬิกา นับได้ สิบ ชั่วโมง จึงสามารถเบิกเบี้ยเลี้ยงได้เพียงครึ่งวัน หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดเพชรบุรี แล้วพบกันใหม่ค่ะ